สวัสดีจ้าพี่น้องขาหญิงหญิงมาเด้อค่ะมากินข้าวต้มนำกันค่ะ ข้าวต้มจ้าข้าวต้มหมูเด้อจ้าพี่น้องข้าวต้มนี่ก็เฮ็ดง่ายๆเองจ้าต้มน้ำซุปแล้วก็ ใส่เครื่องลงไปจ้าเอาหมูสับลงไปเฮ็ดให้สวยงามน่ากินน่ารับประทานนั่นล่ะจ้า ใส่ตามไปด้วยข้าวสวยร้อนๆเด้อจ้าบ่ต้องได้เอาข้าวสารลงไปต้มเด้อพี่น้อง หุงข้าวสวยให้มันงามๆแล้วก็เอามาใส่ต่างหากข้างนอกเด้อจ้ะพี่น้องโรยด้วยหอมใส่พริกไทย เพิ่นเอิ้นข้าวต้มหมูสับจ้าเฮ็ดกินง่ายๆจ้าคล่องคอสำหรับผู้ใดมักกินน้ำแกงเด้อจ้าเด้อ กินแล้วสิ เฮ็ดให้มีกำลังวังชาจ้า อร่อยอร่อยจ้าอุ่นร้อนๆกินข้าวต้มหมูจ้าหรือสิดัดแปลงเป็นข้าวต้มแนวอื่นก็ได้เด้อจ้าข้าวต้มไก่ข้าวต้มปลาข้าวต้ม ทะเลก็ได้เด้อจ้าอันนี้ข้าวต้มหมูสับจ้าพี่น้องมาเด้อมากินนำกันแซ่บๆจ้าพี่น้องจ้า